อืม อืม ล่างนี่ดีไม่ดีจะถูกรางวัลนะเนี่ย
ให้ผมถูกมั่ง
ให้ถูกมันก็เหมือนกันนะเนาะ นี่หวย6ตัวเนี่ยเดี๋ยวกลางวันเนี่ยให้บอกลูกสาวแทงนะ
คนไหนล่ะ
คนที่อยู่ทางไกลอ่ะ
ครับ
ให้เขาลองแทงให้เขาคุยกัน ได้ก็ไปหาลอตเตอรี่นะ เลข6ตัวเนี่ย
เขาก็ต้องมาหาเมืองไทยนี่แหละ
นี่จะซื้อให้เขาใช่ไหม
ไม่ให้เขานั่นเองก็ได้แต่
ไปหาให้เขาก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะจดให้วันนี้ไปหาให้เขาเลย
ครับ
หลวงพ่อเมื่อคืนนี้มีคนมาเขียนให้ล่าง
แล้ว ก็จะส่งไปให้เขาด้วยเพราะว่ามันจะให้เขาซื้อเองบางทีเขามีที่ซื้อ
เดี๋ยวทางนี้เจ้าที่เจ้าทางทางนี้แล้วทางผีคนท้องแก่เขากำลังกินนะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะจดหวยให้มันมี2คนคนละหางนะ
หวยอะไรนะหวยลาวหรือหวย
มีหวยใหญ่ หวยใหญ่นี่จะแทงหวยลาวก็ได้
ครับ
เดี๋ยวมีคนท้องแก่จะเขียนให้ ล่างหางหนึ่งบนหางหนึ่ง คนที่ตายท้องแก่
วันนี้ มันออก พรุ่งนี้ครับมันเดี๋ยวดู
ออกวันนี้นะให้เขาแทงวันนี้ก็ได้
วันนี้ก็ได้วันพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
ใช่ หวยตัวนี้ ได้ทั้งหวยใหญ่หวยเล็กนะ
จะมีใครมาเน้นๆไหมเนาะ
เดี๋ยวจะมีวันหวยใหญ่จะมีหลวงพ่อมาอีก
ไม่หวยเล็กไอ้เนี่ยหวยเล็ก
มี
วันจันทร์เนี่ย
เดี๋ยวหลวงพ่อกับเด็กน้อยจะไปให้
ครับ
เดี๋ยวเด็กน้อยกับหลวงพ่อจะไปหลวงพ่อ งวดที่แล้วของเขาถูก3ตัวใช่ไหม
ครับ
ล่างกำลังมีโชคนี่6ตัวนี่จะให้เขียนให้เขาไหมหรือไปหาเอง
ก็ เขียนไว้เลยแล้วผมก็ บอกทาง ที่อยู่เยอรมันให้เขาซื้อเองมั่ง เราหามั่งแต่ว่ามันจะ
ไม่อยากบอกนะ เดี๋ยวจะให้ล่างเขียนให้เนาะ
ครับ
แล้วไปหาซื้อ อ้าวเดี๋ยวมีบาบู
บาบูยังอยู่ไหมเนี่ย
ยังอยู่ในความแล้วก็มีคน ตายท้องแก่ที่ตายอยู่ในฟาร์ม
อย่างนั้นแหละนี่ให้มากินกล้วยกินนมกินน้ำเขียวน้ำแดงนั่นเนี่ย
นี่ เชิญตัวเขาออกมาแล้วเนาะ
เลี้ยงมาแล้ว
ให้มากินกล้วยกินเหล้ากินน้ำแดงกินนม
ครับ
เชิญเขาออกมาแล้วผีที่อยู่ล้าว62อ่ะ
ครับ
เชิญออกมาหมดเพราะร่างเข้าไปไม่ได้นะแต่ออกพรรษานี่ต้องเลี้ยงพระนะ
ครับ
ถ้าไม่เอา5 องค์ก็เอา7 องค์ 7 องค์ก็ได้ เพราะพี่น้องเขาวนเวียน มีหลวงตาลงมาแล้วนะที่เขาห่วงทางนี้มาก พี่น้องเขาห่วงหมดทุกคน อ้าวเดี๋ยว จะเขียนให้นะ แทงได้นะทั้งหวยลาวหวยใหญ่แต่จะให้หวยใหญ่เขาไว้
ครับ
ก็แทงได้ทั้งหวยลาวหวยใหญ่
ให้ก็ คล้ายๆกันเด้อเหมือนกันนะ
โอ้ยอันนี้ไม่รู้หรอกเนาะ นี่บูจะให้ก่อนเนาะ เอาทางไหนก่อนเอาคนตายโหงก่อนหรือไง
เอาใครก่อนล่ะ
เอาคน
คนเดียวก็พอละมั้ง หรือสองคน
มีสอง
ครับ
เอาบาบูก่อนเนาะ
ว่าโบ
วันที่1
ที่หนึ่ง
วันที่1เดือน9 68เขียนบา
บาบู
บอใบไม้ใช่ไหม
บาบาใบไม้
บาบู
บน
บน ให้สองหางนะ
ครับ
แล้วก็เลขล่างบาบูกับคนท้องแก่เนาะ
บนต่อกันตรงนั้นก็ได้นะ
เนี่ย
ใกล้ๆกันตรงนั้นนะใกล้ๆกัน541นั่นนะ ถ้าจะให้สองตัวนะ 389 541 389
และก็ล่างนะ
ครับ
ล่างให้สองหาง นี่สองคนนะคนละหาง
ครับ
ของบาบู ล่าง แค่เนี้ย
เน้นตรงไหนมั่งหรือยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้ วันที่1เป็นลาวก็ได้ เดี๋ยวเขียนไว้นะ เขียนไหม
ไม่ต้องเคลียร์นะครับ
นี่บาบูนี่วันที่1เดือนวันที่1เดือน9 68บาบู บาบูในความ หินซ้อน บนให้541กับ
389
389ล่างให้14กับ57บาบูกับคนท้องแก่ที่ตายอยู่ลาว8ได้ออกมาพร้อมเพรียงกันข้างนอกที่ล่าง เรียกเมื่อคืนนี้ก็มา เข้าฝันล่างจะเป็นหลวงพ่อสมหวังหรือทางนี้ล่างยังจำไม่ได้หรือจะเป็นทางพ่อแม่พี่น้องเขาที่มาเขียนเลข6ตัวให้แต่ล่างยังไม่เขียนให้ มาเขียนให้เมื่อคืนนี้6ตัว
ครับ
6ตัวแต่จะเป็นลอตเตอรี่หรือจะเป็นอะไรทางไหนก็ยังไม่รู้เดี๋ยวล่างจะเขียนให้นะ แล้ว ออกพรรษานี้ทำบุญให้พ่อแม่เขาซะนะพี่น้องแล้วก็ทำให้ล่าง
ครับครับ
ทำเลี้ยงเพลพระเอา7องค์ก็ได้ เอา5องค์ก็ได้ได้ไหม5องค์ได้เนาะ
ได้
5องค์ก็ได้ทำให้ลูกเต้าให้ลูกเต้าทำให้พร้อมเพรียงกันนะเอาวันหยุด แล้วก็ให้ลูกสาว2คนเนี่ยลูกสาวทางเนี้ย ทำกันให้พร้อมเพรียงกันให้หลวงพ่อทำน้ำมนต์ซะแต่ถ้าอยากจะให้ดีนี่อยากจะให้เลี้ยงเพลพระที่บ้านเนาะ
ครับ จะเลี้ยงที่บ้านหรือเลี้ยงที่วัด
แล้วแต่เลี้ยงเพลพระเลยจะที่บ้านก็ได้ที่วัดก็ได้
ที่วัดก็ได้เนาะ
ใช่
ที่วัดมันง่ายหน่อย
แล้วไม่ต้องขนอะไร
ครับ
ให้มาทำกันให้พร้อมเพรียงแต่ออกพรรษานี่ทำให้พ่อแม่เขานะ
ครับ
บางคนก็ยังไม่ได้รับส่วนบุญ ให้ทำให้เขาซะ541 389ข้างล่าง14กับ57
89 ครับ <coughs>
ให้ พวกที่เดินมาถักพ่อกับแม่ที่อยู่ทางสูงเนิน นี่ให้ทางโน้นที่อุตส่าห์เดินมากันมาเลี้ยงลูกหลานที่ในความและที่อยู่ในความเพราะความเข้าไม่ได้เนาะ
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ที่ความหินซ้อน เคยต้อง ร่างได้เรียกออกมาทางนอกพร้อมเพรียงกันนี่บาบูและคนท้องแก่ที่ตายโหง พร้อมเพรียงกันให้ มี น้ำแดงน้ำเขียวมีกล้วยมีหมากมีพลูมีเหล้ามีนม ให้โชค พ่อแม่อุตส่าห์มาเลี้ยง บาบูกับคนท้องแก่ก็ให้โชคให้ลาภกันไป แค่นี้นะเนาะรู้เนาะ แล้วเดี๋ยว ที่เมื่อคืนเนี่ยเขามาบอกร่าง6 ตัวเดี๋ยวร่างจะบอก ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะ
ครับ
เดี๋ยวร่างจะบอก เดี๋ยวร่างจะบอกเมื่อคืนจะเป็นหลวงพ่อสมหวังหรือจะเป็นแม่ตะเคียนหรือจะเป็นบาบูหรือจะเป็นทางไหนไม่รู้ที่มาจดให้ ร่างเมื่อคืนนี้ตอนนี้ร่างเขาได้ทำ ตัวที่หลวงพ่อได้ช่วยเขาได้ เสร็จสมบูรณ์แล้วแต่ยังเหลืออย่างเดียวยังไม่ได้เลี้ยงพระให้ ออกพรรษาเขาจะเลี้ยงให้
รออีกหน่อยครับ ออกพรรษา
แล้วก็ของเด็กน้อยที่บนไว้นี่ต้องทำให้เขานะ ที่ว่าเขาจะกินไก่ FC
ครับครับ
เมื่อวานนี้ก็ให้ไป604ใช่ไหม
ครับ
0กับ1ตัวเดียวกัน0กับ4ตัวเดียวกันเมื่อคืนเมื่อวานที่ก็ให้ไว้เอา บาบูให้แค่นี้เด้อให้พ่อกับแม่
ครับ
ที่ได้มาเลี้ยงลูก ให้บาบูได้กินกัน บาบูขอ
สวัสดีคร
ให้ พ่อัพ่อแม่แม่
บ
อยู่เย็นเป็นสุขเด้อสวัสดีครับบาบูอยู่ในความหินซ้อนครับ